ตอนนี้เราถึงที่พักแล้วนะคะ นี่ข้างหน้า ชื่อวิเวียนนะคะ
เขายังทำไม่เสร็จเลยเหรอ
เขาน่าจะทำเพิ่ม
ไม่เรามาช่วยเขาสร้างเนี่ยแหละ
เขาน่าจะทำเพิ่ม อันนี้ทางหน้าทางเข้านะคะ
ไม่หมายถึงว่าเอา อันนั้นน่าจะทำหลังแรกไหม
น่าจะใช่
สร้างทำอาหาร
อ่ะหลังที่สอง เพราะว่ามันชื่อวิเวียนศูนย์สอง มันจะมีศูนย์หนึ่งด้วย ก็เรามาพูลวิลล่าที่เขาใหญ่ชื่อวิเวียนเวสวิวเขาใหญ่พูลวิลล่าเขาใหญ่นะคะ ทางเขานะ
บรรยากาศดีนะเนี่ย
โกอินเตอร์เหรอ
เด็กเมกา
เรามีคนขับนะคะ แล้วก็
ขอยาขอจีกา
คนดู จี พี เอส
เออบอกนี่บอกเลย
เฮ้ยแม่งอย่างไรอ่ะ
เปิดเร็วเลย
อ๋อช่วง
<laughs> นะคะ
เปิดไม่ได้เปิดเปิดเปิดพูดเลย
นี่ ชื่อ
นัดนัดไว้มาพักบ้าน
ศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สอง
สวนสองครับ
อะไรอะไร
อ๋อนี่เนี่ย
ชื่ออรยา
อ๋อหนึ่งโกอ่ะ
อรยา
อรยาอรยา
นั่งภรรยาใช่
อรยาครับ
เขาจะต้องเช็คเราก่อนนะคะ
อ๋อได้ครับขอขอขอเข้าไปจอดรถก่อนได้ไหมครับ
อะไรนะ
เขาว่าไงนะ
ขออนุญาตโอนส่วนที่เหลือก็เลยว่าขออนุญาตเข้าไปจอดรถก่อน
อ๋อยังไม่ยังไม่ได้โอนส่วนที่เหลือไง เพราะว่าเขาบอกว่ามาโอนที่พักก็ได้ ก็เลยยังไม่ได้โอน สวยมากทุกคน คืนละ อ่าหมื่นเก้านะคะ เพราะว่าแต่ละวันราคาจะไม่เหมือนกัน ราคาธรรมดา วันธรรมดาจะหมื่นแปด ถ้าวันถ้าตกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์จะหมื่นเก้านะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันก่อนนะคะ
แล้วดับเครื่องเลย หลังไหน ใช่เหรอ
อ่ะ ศูนย์สองจ้า เขากำลังจะ นี่ตั้ง นี่นะคะ นี่เป็นโซนสวนหย่อมนะคะ มาเดินเล่นได้ อันนี้จะเป็นด้านหน้าของที่พักของเราจะเป็นวิเวียนศูนย์สองนะคะ จะมีห้าห้องนอน ส่วนวิเวียนศูนย์หนึ่งจะมีแค่สี่ห้องนอน <laughs> คนนี้เป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะทุกคน <laughs> วันนี้เจอเด็กฝรั่งสองคนแล้วเว้ย โอ้ยสวยจังเลย เออร้อน เข้าไปด้านในกันนะคะ อันนี้จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโต๊ะพูลด้วย
ก็เลยจะเปลี่ยนที่เปลี่ยนตัวห้องตัว
อันนี้ห้องนอนที่หนึ่ง เรานอนห้องไหน ห้องนี้ไหม
มีสามห้องนะ อันนี้มีสามเตียงนะ เอ้ยห้าห้าคนนอนได้ห้าคน
อันหรือว่าอันนี้จะให้หลานกูนอนไหม
อืม
เพราะว่ามันมีสี่คน แต่คนอื่นมีแค่สองกับสาม
เออ เราสามไงสี่หรือว่าสี่
อันนี้ห้องครัวค่ะ อุปกรณ์ครัวครบนะคะ
ตัวนี้เสียตังค์ตัวนี้ไม่เสียตังค์
อ้าว ตัวนี้เสียเงิน ใช้ได้แต่เสียเงิน ตัวนี้ไม่เสียเงิน จ๋า มีน้ำเปล่า
หรือว่าอันนี้เหรอไปนอนข้างบนน่ะ
อะไร
ยังไม่ใครจะนอนข้างบน
อันนี้ให้เฮียอาร์ต
เออ
เฮียอาร์ตกับพี่อ้ำ
ไปอีกห้องนึง
อันนี้ห้องน้ำเหรอ โอ้ห้องน้ำกว้างมากทุกคน อ่าไปอีกโซนหนึ่งนะคะ อุ้ยข้างนอกจะเป็นนั่งเล่น อันนี้นั่งสังสรรค์ มีโต๊ะ มีเตาบาร์บีคิว อันนี้สระว่ายน้ำ แล้วก็มีสไลเดอร์นะคะ มีมุมถ่ายรูปด้วย
อันนี้สี่คน อันนี้อันนี้สวย
ฮะ อันนี้เราจองไหมเรา
รีบจองก่อนเลยนะ
อันนี้ห้องเรา อันนี้ห้องเรา มีห้องน้ำในตัว อันนี้ห้องเรานะ
ห้องเราสามคนใช่ไหม
เออ เด็กนอนไม่ได้ข้างนอกอ่ะ เดี๋ยวเด็กตกสระว่ายน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็น
ทานใช่ไหมครับน้ำแข็ง
ใช่
น้ำแข็ง
แล้วก็อีกห้องนอนหนึ่งนะคะ มีทั้งหมดห้าห้องนอน มีสอง ทุกห้องนอนจะเสริมเตียงทุกห้องนะคะ เพราะว่าทั้งหมดอะสามารถ อันนี้มีห้องน้ำในตัวด้วย เหมือนห้องเมื่อกี้เลย ทั้งหมดอะสามารถเข้าพักได้ทั้งหมด ยี่สิบ คนนะคะ แต่ออกมาไม่ถึงหรอก ก็มีห้าห้องนอน แต่ว่าถ้า ถ้าวิเวียนหนึ่งไม่แน่ใจ อันนี้มีอ่างอาบน้ำด้วย นี่มีสองเตียงเช่นกัน อันนี้มีอ่างด้วยนะคะ มีห้องน้ำในตัว โอ้ย อันนี้สวยจัง เราก็เล่นน้ำสไลเดอร์ได้นะคะทุกคน
สี่เหมือนกัน
อันนี้มีอ่าง มีอ่างด้วย
มึงว่าห้องแรกสวยกว่าไหม
ไปดู อันนี้มีอ่างด้วย
อ่างในห้อง
ใครสนใจก็ตามมาได้นะคะ วิเวียนเวสฟิลพูลวิลล่าเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวเราไปเก็บของก่อนนะเราจะเดินรอบบ้านนะคะ อันนี้เดินมาจากหน้าบ้านนะ มีทางเดินไปข้างๆ จนไปถึงหลังบ้านเลย แต่ว่าตอนนี้เราหาลำธารไม่เจอ แต่ว่าเราคาดว่ามันจะอยู่ตรงข้างหลังนะคะ อันนี้ประตูห้องครัวทะลุได้ เรามีความรู้สึกว่ามันจะต้องอยู่ข้างหลัง อันนี้โซนข้างหลังของเรานะคะ สระว่ายน้ำ ข้างๆอันนี้ก็คือเดินได้หมดเลยนะคะรอบบ้าน น้ำค่ะโซนลำธาร เดี๋ยวเราจะเดินไปดูลำธารกันนะคะ เขาบอกว่ามันจะอยู่โซนฝั่ง อ่าบ้าน วิเวียนศูนย์หนึ่งนะคะ แต่ว่าบ้านเราอยู่วิเวียนศูนย์สองก็จะอยู่ด้านหน้า ส่วนศูนย์หนึ่งเนี่ยจะอยู่ติดกันเรือลำธารนะคะ น้ำลำธารนะคะ ที่พักของกระต่ายแล้วนะคะ ต้องใช่แน่ๆ เพราะว่าเราจอง ชุดอาหารกระต่าย ให้หลานหนึ่งชุดนะคะ นี่ไงกระต่ายจริงๆด้วย น้องกำลังกินอาหารอยู่เลย เราไม่กวนน้องดีกว่า เขาก็จะมีให้พายเรือพายเรือคายักด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากพายเรือริมน้ำก็ ตรงลำธารก็มาพายได้ คือตอนแรกเราก็อยากพักวิเวียนศูนย์หนึ่งเว้ย แต่แค่มันมี มันมีแค่สี่ห้องนอนนะคะ มันไม่พอ เราก็เลยจะต้องพักศูนย์สอง แต่ศูนย์หนึ่งอ่ะ มันจะเป็นโซนกว้างกว่ากางเต็นท์ได้ แล้วก็ มีลำธารด้วย นี่นะคะ ค่ะเรามาถึงแล้ว ตรงน้ำลำธารเดี๋ยวเราจะเข้าไป โอ้ยเขากำลังเล่นตะกร้อ
เขาทำดีนะเนี่ย มีเด็กเล็กด้วย
เขากำลังเล่นกีฬากันอยู่
เดี๋ยว
ครั้งหน้าถ้าคนไม่เยอะเราก็มาวิเวียนศูนย์หนึ่งได้ มาริม
อืม
ลำธารได้ แต่ได้ทางเดินมันจะเป็นหญ้า มันจะเดินยากนิดนึง
ก็เดี๋ยวแค่บ้านเราพอดีเลย
บ้านไหน บ้านพัฒนศิลป์เหรอ นี่นะคะ กว้างมากตรงเนี้ยวิ่งเล่นได้เลย
เออ
จริงๆก็พาพาที่บ้านเธอมาได้นะ
อืม อืม
เนี่ยวิ่งเล่นได้ น้องพัดไม่ดื้ออยู่แล้ว ไม่ตกน้ำแน่นอน เดี๋ยวเราอยากไปเดิน อันนี้เป็นลำธารนะคะ ข้างบนนี้กว้างมากนะคะทุกคน มันเป็นเหมือน สวนหย่อมหรือว่าสามารถกางเต็นท์ได้เลย พี่เป้เอาเต็นท์มากางไหม
เออ
เขาไม่ว่าหรอก เอามาน่าจะเอามาด้วยนะ คิดว่า แต่คงไม่กางหรอก เพราะมีห้องสบาย
อืม
นี่ลำธาร เขามีชิงช้าด้วยนะ ก็จะนั่งชิลๆตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็พาให้พายเรือได้นะ
อืม
เหมือนมันจะอ้อมมาฝั่งเนี้ย เหมือนมันจะอ้อม จะอ้อม แต่ไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนนะ แต่เขาบอกว่าพาย
โอ้ยถ้ามาถึงตรงนี้ก็อันตรายเนี่ย
เขาบอกว่าพายเรือได้ อาจจะพายไปตรงนี้แล้วก็พายกลับมาก็ได้นะ อืม
ให้อาหารกระต่ายกันนะคะ
อันนี้กินไหม
พี่ชายให้เลย แบวใช่น้องก็กินใหญ่เลย แต่ตัวนี้กินช้าจังเลย หนูให้ตั้งนานแล้วยังไม่หมดเลย
ผมแบบออกสีแบบเทาเทาน้ำเงิน
ให้สองอันเลยอะ ตอนนี้เรามากินข้าวที่ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ชื่อว่า ก๋วยเตี๋ยวหลังเขานะคะ ก็จะมีวิวแผนให้ดู นั่งเป็นห้อยขาแบบนี้
อืม
แล้วสั่งข้าวนั่งริมแบบนี้ อ่ะให้หนูเหรอ โอเค
ใช่
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหลวงปู่ทวดที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ
เขาเขาเรียกหลวงพ่อทวด
หลวงพ่อหลวง
พ่อทวด
หลวงพ่อทวด ไม่ใช่หลวงปู่ทวด อันนั้นหลวงปู่โต อันนี้หลวงพ่อทวดใช่ไหม
อืม
นี่นะคะ
เพราะที่อื่นเขาก็เรียกหลวงพ่อทวดหลวงปู่ทวด
ตอนนี้สภาพเราไม่ไหวแล้วค่ะ ไปเจอกันที่พักต่อ ตอนนี้เราอยู่ร้านคาเฟ่นะคะ เราจะมาคาเฟ่ ชื่อร้านชื่อว่าซิซิเวอร์ปะซิเวอร์คาเฟ่นะคะ ใช่ไหม
จ้า
ไม่ไหวนะคะ งอแง
จะไปบ้านลูกศิษย์พี่นะเนี่ย
ฮะ
มือกล้องอันดับหนึ่ง
อ๋อเหรอ
เออลูกศิษย์เลย
ค่ะ ด้านหน้านะคะ เดินเข้าไปข้างในกัน
เออมุมกล้องกับมุมมือถือไม่ค่อยเหมือนกันนะ
เออเขามีมุมถ่ายรูปเยอะอยู่นะเนี่ย
ขอบคุณครับ
แรงนะ แรงนะ
ใช่เหรอ
หยอกหยอกนะ
มันบอกอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็หนูบอกแล้วว่ามันอยู่ใกล้ที่พัก
ขี้เหรอ
<laughs> พูดใส่กล้องซะอับอายขายขี้หน้าคนทั้งประเทศ <laughs> เออ
ตามไปดูหมดเลย
เดี๋ยวภาคเอาภาคประกอบ โอ้ยอะไรทำไมมันแบบ
เดี๋ยวใส่อีโมจิรูปขี้ให้
ขับผ่านแล้วมันขี้เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไปดูตรงนู้นดีกว่า ไปดูตรงนู้นก่อน หินน่ะ สวยดี
พูดกับใครอะ
คุยคุยกับกล้อง <laughs> คุยกับท่านผู้ชมทางบ้าน
เขาน่าจะมีแบบเปิดน้ำแล้วน้ำตกเป็นน้ำตกเนาะ
เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย
น่าจะมีแบบตอนเย็นมั้ง
นี่นะคะ
น้ำมันคาย
วิวดีเลย น้ำสีเขียวเลยทุกคน สีมรกต สะพานถ่ายรูปนะคะ ดูน้ำเป็นสีมรกต วันนี้เราอยู่ที่คาเฟ่จองเฮาดองเฮาใช่ปะจองเฮานะคะ ที่เขาใหญ่นะคะ ก่อนที่เราจะกลับนะคะ วิวดีมากเลยนะคะทุกคน นี่ก็อยู่ที่จอดรถตรงนู้นก็จะเป็นคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะเดินไปกันนะคะ เดี๋ยวถ่ายวิวก่อนเนาะ
เด็กที่ on air ตอน
นี่นะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไป
แข็งแกร่งตอนกลางคืน
เอ๊ะ
แต่เมื่อคืนไม่แข็งแกร่งนะอ่อนแอ
ฝั่งนู้นก็วิวสวยนะ มันอยู่บนเขา ตรงนี้มันอยู่บนเขานะคะ
แล้วพี่มองไม่มากับเราเหรอคะ
ไม่ได้มาค่ะพี่ถามแล้วเต้บอกว่าเดี๋ยวผมน่าจะไป หาอะไรให้เด็ก
ตรงกลับร้อยเอ็ด ต้องซื้อคูปองเข้านะคะ ห้าสิบบาท อ่ะ เราต้องซื้อสินะ หนึ่งคูปองหนึ่งเมนู อ๋อ เอาไปแลกเมนูได้หนึ่งเมนูเหรอคะ
ค่ะ
สี่ค่ะ
ค่ะ สองร้อยบาทค่ะ
เดี๋ยวเธอโอนก่อน เดี๋ยวหารกันสี่คน
ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ แล้วแลกเครื่องดื่มได้หนึ่งแก้ว
ซื้อให้ไหม
ซื้อคูปอง แล้วก็มีสตรอเบอรี่ขายด้วย น้อยหน่า อุ้ยน้อยหน่าลูกใหญ่น่าซื้อไปฝากหมาม้าเลยเธอ
อันนี้พร้อมทานค่ะ ลูกละสามสิบบาท ขอบคุณ
ก็น่ารักนะคะทุกคน นี่เขาเป็นแบบให้เราด้วย ขออนุญาตนะคะ
เออไม่บอกพี่
นี่สวยนะ
อืม
บรรยากาศดี หนูจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่เห็นพี่โน้ตอยากไปตรงนู้นก็เลย
อ๋อดีแล้วมาวันนี้แหละเพราะว่ามันไกลนะ
เออ แต่ว่าถ้ามาจากหลวงปู่ทวดมันจะแค่สามสิบนาทีไง
อืม
ก็จะเป็นนั่งชมวิวตรงนี้นะคะ ทุกท่าน อันนี้ก็จะเป็นตรงคาเฟ่ของเขา
ไม่เอาร่มได้ไหมอ่ะ
ไม่เอาลมได้ไหม
เอาร่มลงได้ไหมคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปแลกเครื่องดื่มข้างในนะคะ เฮียอาร์ตเอาน้ำอะไรอ่ะ
ฮะ
ลืมถามเฮียอาร์ตเอาน้ำอะไร
อ๋อ
เขาไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวให้เขามาแลกเองแล้วกัน
อ๋อ มีขนมเค้ก น่ากินมาก เมนูนะคะ ด้านในนะคะ เฮียเฮียไม่นั่งข้างนอกเหรอ
ครับ
ไม่นั่งข้างนอกเหรอ
มันร้อนครับ
<laughs> แต่มันมีบรรยากาศนะ
คือมึงตั้งกล้องไว้กูกูไม่สุภาพใส่อย่างเงี้ย
<laughs>
สุภาพมึงก็สุภาพครับ
เค้ก ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านไม้ชายน้ำนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ เราก็จะมากินข้าวก่อนที่เราจะกลับ พัทยากันนะคะ บ้านไม้ชายน้ำจะอยู่ตรงปากช่องนะคะ นี่หน้าร้าน ร้านนี้นะคะ เขาจะมี signature ที่เด็ดก็คือ อ่า ของที่เขาใช้ตกแต่งร้านจะเป็นของวินเทจนะคะ จะเป็นของเก่าวินเทจทั้งหมดเลยนะคะ อาหารเขาก็อร่อยด้วยนะทุกคน อืม เขาน่าจะไปควานซื้อมาจากหลายๆที่นะคะ ก็จะมารวบรวม ข้างบนนู้นจะเป็นโรงจำนำนะคะ โรงจำนำแบบเก่านะคะ ก็มี อารมณ์เหมือนบาร์นะคะ วันนี้คนค่อนข้างเยอะนะทุกคน น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นวันเสาร์
ไปรถก่อนเหรอ
มันมีเยอะมาก โซนเยอะมาก นี่ไง สวัสดี อุ้ยบังเอิญจังเลยอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่นะคะ